สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับผม สวัสดีผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง กับคลิปนี้ในช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิด ขอให้ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆ เกิดกับชีวิตของผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกับคลิปวิดีโอในช่องนี้ด้วยนะครับ รับชมรับฟังเสร็จแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจหรือว่าเป็นค่าครูกันและกันนะครับผม ก็ย้ำคำเตือนกันอีกครั้งว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงหรือ รับชมเพื่อ เป็นแนวทางในการประกอบการพิจารณาในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น ผมไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท ตัวเลขทั้งหมด เกิดจากการคำนวณ และการวิเคราะห์โดยใช้ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมานะครับนำมาคำนวณและวิเคราะห์การวิเคราะห์และการคำนวณวิธีคิดต่างๆนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับผมจะไม่มีฟันธง จะไม่มีสั่งอัดและไม่มีเน้นนะครับผมวิเคราะห์ไปตามสูตรที่ผมคำนวณได้และผมคิดว่าน่าจะนะครับ โอเคนะครับผม <coughs> หลักสิบครับ สูตรเดิมนะครับใช้จริงเดินจริงงวดที่แล้วก็เข้าจริงๆนะครับงวดที่แล้วก็เข้าจริงๆเนาะนะครับ เห็นไหมครับ ผมไม่ทิ้งผมบอกแล้วผมให้โอกาสนะครับถ้าตราบใดที่แค่2สูตรแล้วสูตรหนึ่งเข้าสูตรหนึ่งไม่เข้าผมก็ยังจะให้โอกาสสูตรอยู่นะครับและก็เข้าจริงๆสำเร็จนะครับงวดที่1เมษายนนะครับก็ถือว่าสำเร็จนะครับหลุดใช่ว่าจะหลุดเสมอไปนะครับเข้าก็ใช่ว่าจะเข้าเสมอไปนะครับไม่มีอะไรค้ำฟ้าครับผมนะครับ นี่ นะครับ1กับ2เข้าตัวเด่นตัวรองไม่เข้าด้วยนะครับ นี่ถ้าใครชอบแบบนี้นะครับเลือกได้เฉพาะสูตรที่1และสูตรที่2นะครับ สูตรที่1ยังไม่เคยหลุดนะครับ สูตรที่2หลุด1งวดแล้วกลับมาเข้า นะครับให้ดูแล้วพิจารณาเองนะครับผมเนาะผมไม่อาจชี้ชัดหรือไปชักจูงใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีการชักจูงไม่มีการชี้ว่าต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นครับให้ใช้วิจารณญาณเอานะครับถ้าไม่ชอบก็ ฝั่งตรงข้ามกับที่ผมวิเคราะห์ก็ได้นะครับผมเนาะ เข้าเยอะเกินไปก็มีคนไม่ชอบนะครับไม่เข้าก็มีคนไม่ชอบ เหรียญก็มี2ด้านเสมอนะครับผมก็คิดแบบนี้นะครับ6เนาะผลสลาก6 1 8นี่คือหลัก10ครับ นะครับ เข้านะครับ ได้แค่2ตัวด้วยนะครับงวดที่ผ่านมาถ้าใครได้ดูไลฟ์สดนะครับ ผมจะไม่เขียนตัวรองในนี้นะครับเห็นไหมทุกคน นะครับอันไหนที่น่าจะเขียนผมจะเขียนไว้นะครับ สูตรไหนหรือว่าหลักไหนนะครับ ที่ตัวรองนะครับมันมีโอกาสสูง ที่ตัวรองมันมีโอกาส ผมจะเขียนไว้เสมอนะครับนี่ตัวเด่นมันมีโอกาสคือมันชนกันแค่2ตัวนะครับถ้ามาก็มาเลยไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็ไม่ได้หลายตัวสำหรับผมนะคนอื่นอาจจะคิดไม่เหมือนกันนะครับ แล้วนะครับ คนที่ไม่เข้าก็เยอะนะครับเอาง่ายๆส่วนเข้าน่ะนี่มีน้อย นะครับเป็นไง5ไม่มาเลย นะครับเด่นกันนักเด่นกันหนามันก็เป็นแบบนี้แหละครับงวดที่เข้ามันก็มี นะครับ1เนาะออก18เต็มเครื่องเลยทุกท่าน จะได้รู้นะครับว่าที่วงตรงนี้มันจะได้รู้ว่าตำแหน่งไหน นะครับเห็นไหมงวดไอ้สูตรที่1ไม่เคยพลาดนะครับสูตรที่1นะครับการคำนวณก็คือ นะครับ หลัก ร้อยครับ คือเลข5ร้อยหลักร้อยเลขท้าย3ตัวครั้งที่1คือเลข5นะครับของงวดที่ผ่านมานะครับบวก หลัก10ครับเลขท้าย3ตัวครั้งที่1คือเลข7บวก7ครับ5บวก7ครับเป็น12เอาเฉพาะเลข2ครับ ยังไม่ใช่นะครับ2บวก1ครับ2บวก1เป็น3ครับ3บวก1ครับ เป็น4นะครับ4บวก1ครับ เป็น5นะครับ5บวก1ครับ เป็น6 6บวกอีก1ครับ เป็น7 <coughs> 3 5 6 7งวดนี้ครับ 3 4 5 6 7 3 4 5 6 7นะครับเข้าใจนะครับไม่น่าจะงงนะเพราะว่างวดนี้นะครับที่มันคำนวณได้ก็คือ89012นะครับผมเขียนสลับตำแหน่งกันนะครับ เข้าใจนะครับเนาะถ้าเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาให้หน่อยนะครับเพราะว่า คนที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันมีแน่ๆนะครับ แล้วเขาจะงงนะครับว่ามันทำไมเรียงไม่เหมือนกันนะครับมันบวก1ทุกตัวครับ0 1 2 3 4 6 7 8 9 0 8 9 0 1 2นี่แค่ตัวนี้ผมสลับกันเฉยๆนะครับผมขึ้นต้นเป็นเลข9นะครับ มันก็เลยเรียงตามนี้เดี๋ยวมันก็ครบทุกตัวนะครับบวกตามนี้นะครับสูตรตามนี้นะครับ <coughs> ไม่ได้เพิ่งเขียนเนาะอันนี้คือสูตรใหม่อ่ะมาดูสูตรที่2กันต่อนะครับสูตรนี้นะครับสูตรนี้ไม่ยากนะครับ หลัก10บนครับ <coughs> คือเลข7 7ครับ บวก10บนครับ7 7บวก7ครับผมเป็น14เอาเฉพาะเลข4มาครับ ใส่เลยนะครับ นี่ เลข4บวก1ครับ4บวก1เป็น5 5บวก1ครับเป็น6 6บวก1ครับเป็น7นะครับ7บวก6เป็น3ครับ4 5 6 7 3นะครับ4 5 6 7 3นะครับ 3 4 5 6 7 3เนี่ยนะครับผมจะคิดอยู่ในใจของผมเนี่ยมันมีอีกวิธีเทคนิคนะครับ เอาละโอเคนะครับ มาดูชนกันนะครับ ชนกัน2สูตร 3อุ้ยมันชนกัน4ตัวเลยนะ5ตัวแล้วมั้งเนี่ย ยังไงเนี่ยคนละสูตรมันคำนวณได้เหมือนกันได้ไง3เนี่ย4มันทำไมชนเยอะจังนะครับ5 6 7โอ้โหครับทุกคนเป็นไปได้ฮะ เป็นไปได้ครับผม โอ้โห นะครับอันนี้ผมก็ช่วยไม่ได้จริงๆนะครับยกเว้นจะเอามาตัดเดี๋ยวเอาดับมาตัดนะครับเป็นไปได้แล้วเกิดขึ้นแล้ว นะครับ ไปไล่คำนวณดูได้นะครับผมคำนวณถูกนะผมว่าผมคำนวณถูก3 4 5 6 7 3 4 5 6 7 5 6 7ผมรู้อยู่ว่าจะตัดตัวไหนนะครับตอนนี้ นะครับผมรู้อยู่ว่าจะตัดตัวไหน นะครับและดับขาดก็มีแล้วถูกต้องไหมครับ ดับอมตะ นะครับ ดับอมตะ8นะครับรอง7ดับ10หน่วยอ่ะ7ไปแล้วนะครับที่ผมจะตัดตอนนี้ฟังผมนะครับแต่ผมจะไม่ขีดออกในนี้นะครับผมจะนำไปตัดใส่อีกแผ่นหนึ่ง ในคลิปที่เป็นสูตรเลขดับหลัก10นะครับใครตามดับหลัก10อยู่นะครับพิมพ์มาได้คอมเมนต์กำลังใจกันนะครับ มัน5ตัวไม่ได้กลัวนะครับขอให้เข้าเนาะทุกคนเยอะก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้เข้านะครับไม่ใช่น้อย แต่ไม่เข้ามันก็ไม่มีค่าอะไรติดลบด้วยซ้ำ นะครับเสมอตัวกับบวกแล้วก็น้อยแต่ติดลบ เลือกเอาแล้วกันนะครับผมเนาะ ถ้าตัดเบื้องต้นฟังเอานะครับผมจะตัด6กับ7จะเหลือแค่3 4 5นะครับผมจะตัด6กับ7จะเหลือแค่3 4 5ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถึงแม้ตัวเด่นผมนะครับจะไปชนกับอาจารย์ไหนสำนักไหนที่ไหนของใครก็แล้วแต่ในจุดนั้นนะครับให้ผู้ชมนะครับ FC นะครับนำไปพิจารณาเองนะครับจะดูสูตรไหนนะครับผมไม่ได้บอกว่าของผมแม่นนะครับผมไม่ได้บอกว่าของผมจะเข้านะครับ มันอยู่ที่วิจารณญาณแต่ผมจะไม่เอาอันที่ผมคำนวณได้นะครับไปเทียบกับของท่านอื่น นะครับถ้างั้นมันก็ไม่มีสูตรทำนะครับ ถ้างั้นมันก็ไม่มีใครเข้างั้นก็ไม่มีใครหลุดนะครับอันนี้คือความเป็นจริงนะครับเนาะตามนี้นะครับ3 4 5 6 7โอ้โห นะครับแต่ถ้าตัดก็คือตัด6กับ7นี่นะครับนี่เอามาดูนี่เลยนะครับ ดับเมื่อวานได้ไหมที่ทำให้ล่าสุด อันนี้คือ นะ นี่ ดับอยู่นี่ครับ 7 กับ 8 เห็นไหมครับ ต่อไป เด่น 10 เรียบร้อยนะครับ ที่ผมไม่ทำคลิปแยกเหมือน 2 ตัวล่างหรือเลขท้าย 2 ตัวก็เพราะผมทำคู่กันมาผมก็จะทำคู่กันไปเลยนะครับ ได้ 2 สูตรในคลิปเดียวนะครับ เห็นไหมครับ คลิปต่อไปครับฝากติดตามด้วยนะครับ ตัวนี้นี่ดับหลัก 10 งวดที่ผ่านมา หลัก 10 เลขท้ายรางวัลที่ 1 ครับ อยู่นะ เอาอยู่นะ นี่ มันออก 18 เลข 1 ไม่มีเลยนะครับ ผมดับอยู่ แล้วมาดูกัน 4 สูตรนี้ นะครับ รวม 2 สูตรนี้ก็ 7 กับ 8 รอดูมันจะมีตัวไหนไหมนะครับ มันจะมีตัวไหนไหมที่จะตัดออกจากในเลข 5 ตัวนี้ นะครับ ฝากกดติดตามไปด้วยเนาะนะครับ ฝากให้กำลังใจกันนะครับ ขอให้มาเยอะ ขอให้มาดีกว่าน้อยและพลาดนะครับ โอเคนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจกันนะครับ งวดนี้ 5 ตัวนะครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอบพระคุณและสวัสดีครับ